มีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามรักทรัพย์ผู้อื่นจงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อสาห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวจงซื่อสัตว์ต่อภรรยาของตอนเองข้อสห้ามพูดปดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่านออกไปข้อห้าห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลายผลทางของข้าง,ง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ